อันนี้คือสิ่งที่ผมเรียนรู้มากที่สุดเลยนะพี่อุ๋ยตั้งแต่จากวันที่ทำเขาดาว
ครับ ครับ
จนกระทั่งแบบงานหลังๆอ่ะคือตอนเขาดาวเนี่ยผมแบบ พอเราเป็นคน visual ในหัวมันชัดมากอะแต่สิ่งที่แย่สุดมันคือการที่เราพยายามจะไป
ปัดหมดแล้ว
force ให้นักแสดงเล่นตามภาพในหัวเป๊ะๆคือมันถึงขั้นแบบ
ครับ
ตอนนั้นมันชัดจนแบบ เดี๋ยวพัชราพูดประโยคนี้นะ แล้วนับห้าวิแล้วค่อยพูดประโยคต่อไปแล้วยิ้มซ้ายคือมันกำกับอย่างเงี้ย
เช่มันไม่มีความธรรมชาติแล้วนะ
ซึ่งผมว่า ใช่แล้วมันเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่เลยโอ้โหมัน นี่เราไม่เปิดโอกาสให้ เขาทำงานเลยอะผมว่าองค์ความรู้นี้คือหลังจากหนังฉายไปแล้วประมาณหนึ่ง
ครับ
เริ่มมาทำไอ้เนี่ย เอ็ม วี มาทำไอ้โฆษณาหนังสั้นทั้งหลายเราก็ค่อยอ๋อ การให้สเปซนักแสดง
ครับ
ให้เขาค้นหาไปกับเรานี่มันดีเหมือนกันว่ะ
ครับ
พอเรียนรู้ได้แล้วอะมันไม่ใช่ประโยคว่า เล่นได้แค่นี้ก็ดีแล้วอะ
อืม
มันคือประโยคที่บอกว่า ถ้าสมมติว่าไม่เห็นด้วยกับภาพในหัวเราคุณคิดว่ายังไง
อืม
จูนกัน